วันนี้มาทำอะไรครับ คุณเบนครับ
มาถ่ายโปสเตอร์ครับโปรโมทบอล
ถ่ายโปสเตอร์
บอลการกุศลครับ
ถ่ายโปสเตอร์กับถ่ายแบบไม่เหมือนกันครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหมือน
ไม่ใช่ มันมัน
ยากมากเลย
มันต่างกันไงฮะ
ถ่ายแบบเพราะว่ามันเยอะอ่ะอันนี้โปสเตอร์บางทีเราก็อ้าวอย่างนี้ก็พอ
และอันนี้คือมามาถ่ายแบบหรือถ่ายโปสเตอร์ครับ
ถ่ายโปสเตอร์ถ่ายโปสโปสเตอร์
ยังไงครับความความรู้สึกที่เราได้วิ่งเมื่อกี้
ก็ก็ก็เหมือนกับที่สโมสรเคยให้ถ่ายครับก็ก็ไม่ยากมากอันนี้ก็เป็นแต่ช็อตไม่เยอะมากครับไม่เยอะมากแต่ก็โอเคครับ
อ๋อไม่เยอะ วันนี้เรานั่งอยู่ท่ามกลางเนี่ยฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อนนักเตะ
ซูเปอร์สตาร์ ครับ
เมืองทองเราเรารู้สึกไงบ้างครับมีมีประหม่าไหมครับ
ไม่นะเพราะว่าเรากดเข้ามาสองแมตช์ก็ธรรมดานะครับ
พูดพูดพูดใกล้ๆหน่อยนะครับ
อะไรนะอ๋อไม่ใช่ครับก็บอลเกมมันผ่านไปแล้วครับครับผม
ครับผม
ธรรมดาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีไปถ่ายอะไรอีกไหมฮะตอนนี้
มีอีกช็อตหนึ่งครับ
อ๋อมีช็อตหนึ่งงั้นเดี๋ยว
ครับ battle กันครับ
แบ battle กับใครครับ
ไม่แน่ใจนะครับ
อ๋อยังมี
น่าจะเป็นเฮียนะครับ
เฮียเฮียเฮียอะไรครับ
เฮียโก้ครับ
โอเคครับถือว่าศักดิ์ศักดิ์ศรีเท่ากัน
มั้งครับแต่ทีมทีมยอมมันไม่ได้ครับสำหรับทีมยอมไม่ได้
อ่าพี่เต้ยครับ
ครับผม
หัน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 มาคุยตอนนี้ครับพี่
ไม่ครับผม
รอรอรอเพื่อนเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เออนานแล้วครับนานแล้วเนี่ย <laughs> น่าน่าจะโซมแล้วครับ
เรารู้สึกเป็นไงครับตื่นตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ชิวๆครับสบาย
วันนี้นี่เรามาถ่ายแบบ เป็นครั้งแรกหรือยังไงฮะ
ๆก็ก็หลายครั้งแล้วครับก็อันนี้ก็เป็นงานงานแรกของที่แบบว่ามีการเตะบอลการกุศลกันก็เป็นครั้งแรกครับที่มาถ่ายกับเมืองทองครับ
จะเตะบอลไหนง่ายกว่าครับดูแล้ว
โอ้เตะบอลดีกว่าง่ายอันนี้ตาม character ไม่ได้ครับ
เราคิดว่าเอ่อในอนาคตเราจะพัฒนาความสามารถตรงนี้ไปสู่การเป็นดาราใหญ่
โอ้พอแล้วไม่เอาดีกว่าครับดาราคงไม่ไหวครับสู้ไม่ไหวครับ
เอาสู้ไม่ไหวนะครับ
บีบน้ำตาไม่เป็นบีบน้ำตาไม่เป็นบีบน้ำตาไม่เป็น
โอเคครับเดี๋ยวปล่อยให้คุณนริศพักผ่อนก่อนครับแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อครับผม
ครับผม ครับผม
โอชิครับโอชิ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาไทเบครับ
โอเค เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็โอเคครับก็สนุกดีครับได้มาถ่ายแบบกันก็สร้างสีสันไปนิดนึงครับ
ดีครับ สนุกมากครับ
หน้าหน้าดูไม่ค่อยสนุก
สนุกมากครับ
ดีครับ
<laughs>
ดีครับ ได้ครับ
อ่ะรอคำถามอยู่ครับ
โอเคครับนัดนี้ที่เราจะเจอกับเมืองทองครับให้พูดถึงทีมนี้หน่อยความรู้สึกที่เราจะเจอกันในแมตช์การกุศล
อือฮึก็เมืองทองก็เขาก็มาเต็มชุดเหมือนกันนะครับก็จะมีสร้างสีสันเพราะว่าปีนี้เราก็สร้างแค้นไว้ให้กับเขาเขาก็คงน่าจะเต็มที่กับเราครับ
อ่ะครับก็
ในส่วนของเป็นครับ
ก็ส่วนตัวก็เป็นเกมกระชับมิตรนะฮะ ก็เป็นบอลการกุศล แต่ก็ใส่กันเต็มที่ครับ ก็เข้ามาดูเยอะครับ ครับ เพราะว่าเมืองทองเขาคงไม่อยากแพ้ในบ้านอีกฮะ
ถามถาม
สู้ๆครับ
ครับผมก็ฝากเชิญชวนครับแฟนบอล บี จี แล้วก็เมืองทองครับเข้ามาสนับสนุนแล้วก็เป็น รายได้ในส่วนนี้เราก็สนับสนุนสำหรับนักกีฬาพาราลิมปิกเกมที่จะไปทำการแข่งขันเพื่อชาติเราเราก็สนับสนุนเขาณตัวนี้นะครับช่วยกันครับแล้วก็มาร่วมสนุกกับสองทีมเราครับผม
เข้ามาช่วยกันทำบุญครับ
คิดว่าในอนาคตทั้งสามคนนี้จะมีใครที่เป็นตัวแทนไปพาราพาราลิมปิกบ้าง
เข้ามา คงถ้าเป็นไปได้คงไม่ครับ ผมขอเชียร์ดีกว่าเชียร์เชียร์ผมเชียร์ดีกว่าครับ เพราะว่าทางนี้ผมไม่ถนัด ครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ยี่สิบ กันยาเรามีนัดกันที่ เอส ซี จี Stadium ครับ เข้ามาให้กำลังใจทั้งสองทีมกันเยอะๆครับ ก็ก็ อ่าแมตช์แมตช์นี้นะครับเป็นการกุศลนะครับที่จะช่วย พาราลิมปิกนะครับไปแข่งที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ก็ อาจอาจจะมีโกชิที่ไปแข่งพาราลิมปิกด้วยนะฮะจริงไหมโกชิ
ใช่
โอเคโอเค
You
<laughs>
you you go Olympic game.
พาราลิมปิก
Olympic.
พาราลิมปิก
Yeah. You.
You want go?
You you talk and say.
No no.